อันนี้ก็น้ำจิ้มนี่ก็ แบบนี้นะครับ อืมปลาหมอเผาเกลือปลาหมอเนี่ยถ้าได้มาแล้วนะครับก็ทำให้เขาสิ้นชีพเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องเอาเกล็ดออกไม่ต้องผ่าท้องไม่ต้องเอาไส้ออกไม่ต้องเอาอะไรออกเลยนะครับให้เขาสิ้นชีพแบบนิ่งๆแบบนี้นะครับก็พอกเกลือได้เลยนะ เพราะว่าเขาก็ไส้เขาเนี่ยไม่คาว อืมแต่กินไม่ได้ นี่นะครับเกลือเนี่ยเกลือเกลือก็เป็นเกลือเกลืออะไรอะเกลือป่นนั่นแหละพอกเลย นี่การพอกก็ ตอนเกล็ดตอนเกล็ดแบบนี้นะครับ พอกตอนเกล็ด ท้องบวมๆเนี่ยไม่รู้ไม่รู้มีไข่หรือเปล่า พอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ตัวพร้อมที่จะเอาไปย่างย่างย่าง ก่อนที่จะเอาปลาไปย่างก็ทำน้ำจิ้มก่อนนะครับน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบแบบแรกก็คือน้ำพริกเผาซื้อมาแบบที่สองก็ พริกเกลือ อ่ะมา พริกขี้หนู กระเทียมเกลือ น้ำตาล มะนาว น้ำปลา น้ำจิ้มสองแบบได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราจะมา ย่างนะครับ นั่นแหละ เรียกว่าเผาเกลือ โอ้ร้อน การย่างนี่เราจะย่างด้วยไฟแรงนะครับเพื่อให้ข้างนอกเนี่ย เขาเกรียมๆอย่างนี้นะครับก็จะได้หอมๆนะครับข้างในเขาจะได้แบบฉ่ำๆถ้าย่างด้วยไฟอ่อนเนี่ยครับกว่าจะสุกนี่ก็คือเนื้อข้างในเนี่ยแห้งแห้งเลยนี่แบบนี้เนี่ยฉ่ำๆฉ่ำแน่นอนไปพอ ร้อน ต่อไปก็จะย่างมะเขือยาวนะครับมะเขือยาวเนี่ยก่อนที่จะเอาไปย่างนี่ก็คือเอาส้อมจิ้มก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาสุกเนี่ยเขาจะระเบิดให้เขามีช่องระบายอ่ะย่างเลย ย่างจนนิ่มเลยนะครับเนี่ยนิ่มแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วพอ นี่นะครับมะเขือยาวนี่ย่างจนนิ่มเลยเนี่ย แล้วก็มาปอกเปลือกนะครับเอาเปลือกออกเปลือกเราไม่กินนะครับ ปลาหมอนี่ก็เดี๋ยวก็จะมาถอดเสื้อนะครับ โดยการใช้มีดเนี่ยจิกลงไปที่อย่างนี้นี่ ถ้าเราย่างด้วยไฟอ่อนเนี่ย หนังเขาก็จะแห้ง แห้งก็คือติดเนื้อเลยนะครับไม่ออกแต่ถ้าเกิดเราเราใช้ไฟแรงนี่ เขาจะร่อนออกมาเลยเนี่ยมาดู แบบนี้ อือหือนี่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 อืม นี่แบบนี้ ช้ำๆ ปลาหมอเผาเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นปลาหมอพอกเกลือนะครับแล้วก็เอาไปย่างด้วยไฟแรงนะครับ เป็นชื่อเมนู ไม่ใช่เอาปลาหมอไปเผาในเกลือนะครับไม่ใช่ ปลาหมอเผาเกลือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็มาพร้อมสายฝนนะครับย่างเสร็จฝนก็ตกเลยมา นี่นะครับเนื้อเนี่ยแน่นๆฉ่ำๆปลาหมอเนี่ยเขาเนื้อแน่นนะครับอืมเนี่ยมันจ้มเลย น้ำจิ้ม อันนี้ก็น้ำจิ้มนี่ก็ แบบนี้นะครับ ส่วน ส่วน มะเขือนะครับมะเขือนี่ก็จะจะกินกับน้ำพริกเผา แบบนี้อ่า เราจะมีกะหล่ำปีด้วย เห็นไปเลย อืม เข้ากันดีมากๆเนื้อแน่น ปลาหมอนี่เนื้อเขาจะ แน่นๆมันมัน มันมันแน่นๆอ่ะอืมก้างน้อยนะครับไม่ได้ก้างเยอะไม่ให้ปลาตะเพียน คือว่าก้างเขาอยู่ที่ก้างนะครับไม่มีก้างละเอียดก้างฝอยไม่มี ตรงพุงเขาไม่ได้เอาออกนะครับไม่เหมือนคาว เหมือนปลาช่อนนะครับเวลาย่างปลาช่อนก็ ไม่ต้องไม่ได้เอาออก อ่า เขาก็ไม่ได้คาวเหมือนปลานิล เดี๋ยวนี้ครับเติมพริกหน่อยเติมพริกนี่สองเม็ดตัดใต้อ่ะ สู้ๆ ไปครับไปครับไปครับ